สวัสดีไปยังผู้เรียนทุกท่านนะครับ ผมนาย SIRIWAT PAPIROM นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมคำนวณเกรดแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม NetBeans ซึ่งขั้นตอนคร่าวๆของเราก็จะมีดังนี้นะครับ ขั้นแรกของเราจะเป็นการรับข้อมูลเข้ามานะครับ รับคะแนนที่เราต้องการจะนำมาคำนวณนะครับ ส่วนขั้นที่ 2 ของเราก็จะหลังจากที่เรา input คะแนนเข้ามาแล้ว เราก็จะนำคะแนนนี้ไปเช็คเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเราจะใช้เงื่อนไขในการเช็คก็คือเงื่อนไขของ if else นะครับ ส่วนขั้นที่ 3 ของเราหลังจากที่เราเช็คเงื่อนไขโดยใช้ if else แล้วคะแนนที่เรานำมาเช็ค ก็จะแสดงออกข้อมูลว่าคะแนนที่เรารับเข้าไปนั้น จะได้เกรดอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเขียนโปรแกรมเลยนะครับ โดยใช้โปรแกรม NetBeans ตัวนี้ อันดับแรกเราก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้โปรเจกต์ของเราขึ้นมา ซึ่งอันดับแรกๆของการเขียนโปรแกรมก็คือเราต้อง import ตัว scanner นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถรับข้อมูลผ่านทางคีย์บอร์ดได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมากำหนดตัวแปรที่ไว้ใช้ในการรับข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวแปรของเราจะใช้คำว่า KB นะครับ เป็นคำย่อจากคำว่าคีย์บอร์ด เราจะนำมาใช้ในการเป็นตัวแปรในการรับข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูว่าโปรแกรมเราคำนวณอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง โปรแกรมของเราให้ input คะแนนนะครับ ก่อนที่เราจะ input ได้ต้องมีตัวแปรในการเก็บข้อมูล ซึ่งเราจะตั้งตัวแปรเป็นคำว่า score นะครับ ตัวแปรของเรา score ซึ่งหมายถึงคะแนนนั่นเอง โดยเป็นรูปแบบเป็นชนิดของจำนวนเต็มนะครับ ก็ประกาศเป็น int นะครับ int score เท่ากับ 0 หลังจากนั้นเราต้องการให้โปรแกรม แสดงคำว่ารับคะแนนนะครับ หรือ input score เราก็ใช้คำสั่งในการเขียนโปรแกรมก็คือ system.out.print นะครับ แล้วก็ขอใช้คำสั่งคำว่า input score นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวสกอร์ตัวนี้มาเก็บข้อมูลที่เรารับมานะครับ จากตัวสแกนเนอร์ตัวนี้นะครับ เราก็จะพิมพ์ score เท่ากับ kb ก็คือตัวแปรของตัวสแกนเนอร์นะครับ dot next int ก็คือการรับค่าผ่านทางข้อมูล โดยเป็นข้อมูลในรูปแบบของ integer นะครับ หรือจำนวนเต็ม หลังจากนั้นเราก็จะใช้เงื่อนไข if else ตัวนี้นะครับ ใช้เงื่อนไข if else ในการเช็คคะแนน ในการเช็คคะแนน เราก็จะใช้ if ตามด้วยวงเล็บนะครับ ซึ่งข้างในนี้ก็จะเป็นการเช็คว่าถ้าสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ ให้ทำเงื่อนไขนี้ ซึ่งเงื่อนไขนี้ก็จะให้โชว์ข้อมูล ว่าเราได้เกรดอะไรนะครับ ก็จะเป็นเกรด ถ้าเราได้มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ก็จะได้เกรด 4 นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้แสดงข้อมูลถ้าได้น้อยกว่า 80 นะครับ ก็จะให้แสดงเกรด 3 ซึ่งเงื่อนไขของมันก็คือเราใช้ else if นะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าสกอร์ของเราเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 70 ก็จะให้โชว์ข้อมูลเหมือนกันครับ ว่าเกรดของเราได้เท่าไหร่ เกรดของเราเท่ากับเกรด 3 ใช่ไหมครับบรรทัดต่อมาก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็น else if ถ้าสกอร์ของเรามากกว่าหรือเท่ากับ 60 ก็จะได้เกรด 2 ใช่ไหมครับ เกรดเท่ากับ 2 ในขณะเดียวกันก็จะเงื่อนไขเกรด 1 ของเราก็ถ้าสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ก็จะให้โชว์คำว่าเกรดเท่ากับ 1 เหมือนกันครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำเกรด 0 ก็คือถ้านอกเหนือจากนี้แล้วก็คือเราจะใช้คำว่า else ครับ else เฉยๆโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งใน else นี้ก็จะให้พิมพ์คำว่าเกรดของเรานะเท่ากับ 0 ครับ หลังจากนั้นเราก็ลองมารันดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่โปรแกรมก็ว่า input score ถ้าสมมติเราได้มากกว่า 80 ล่ะ ลอง 85 จะได้เกรด 4 หรือเปล่า โปรแกรมก็จะคำนวณมาว่าเกรดของเรานะเท่ากับ 8 เท่ากับ 4 ครับ ไหนลองรันใหม่อีกรอบดูสิ เอาสัก 55 ดูครับว่าจะได้เกรด 1 หรือเปล่า 55 โปรแกรมก็จะคำนวณเกรด 1 ครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมง่ายๆของเราแบบนี้ก็สามารถที่จะไปประยุกต์ได้กับหลายๆเกรดก็ได้ครับ หรือไปใช้กับโปรแกรมที่มีหลายๆเงื่อนไขโดยใช้เงื่อนไขของ if else ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงการสอนเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ